ผมคิดเร็วๆนะถ้าสมาคม ภัตตาคารเนี่ยรวบรวมจากสมาชิกที่เดือดร้อน
ค่ะ
ที่จะขอกู้
ค่ะ
มามัดรวมกัน
ค่ะ
สกรีนซะชั้นหนึ่งก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วก็เสนอนายกและเสนอผู้ที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
คล้ายๆรับรองไปเสียชั้นหนึ่งก่อนว่าคนพวกนี้
อือฮึ
เป็นสมาชิกจริงๆมีตัวมีตนจริงๆไหวไหม
ค่ะเดือดร้อนมีตนจริงๆ เราเคยทำมาแล้วค่ะ เราเคยทำมาแล้วแบบนี้กับ เอส เอ็ม อี Bank
อืม
เมื่อปีที่มีปิดสนามบินนะคะ
อืมอืม
แล้วทุกคนก็ได้เงินกันไป
อืม
เราทุกคนก็ได้เงินกันไปภายในหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์
ครับ
ดังนั้นวงเงิน สองพัน ล้าน แน่นอนมันอาจจะมีหนี้เสียบ้างนะคะแต่ว่าต้องทำใจ
อ่า ก็ต้องต้องทำใจทุกอาชีพมีหนี้เสียหมด
ถูกไหมคะ ต้องทำใจแต่ว่า
เศรษฐีกู้ทำคอนโดก็มีหนี้เสีย
ถูกไหมคะแต่อันนั้นเนี่ยหมายถึงว่าดิฉันถึงได้บอกไงว่าดิฉันพูดหลายที่ที่มีโอกาสพูดนะคะ
เออ
คุณสุภาพ
อืม
แต่ก็หวังว่ารายการคุณสุภาพจะไปเข้าหูท่านนายกนะคะว่า
ครับ
คือถ้าเกิดว่าท่านยอมเสียสักหมื่นล้าน
อืม
เพื่อคนท่องเที่ยว
อืม
เสียมาเพื่อคนภัตตาคาร
ครับ
สักพันล้าน สมมุติมันมีหนี้เสียจริง
ครับครับ
นะ แต่ท่านก็จะได้ใจจากพวกเรา
อืม
นะคะ มหาศาลว่าเวลานี้ท่านเข้าใจความเดือดร้อน
ครับ
ที่เรียกว่าแสนสาหัส เพราะกู้คราวที่แล้วเนี่ยคือไม่ได้กู้ไม่ได้กู้ทั้งหมดอย่างที่บอกว่า
ครับ
ได้ไปหลักร้อยหลักร้อยจากหลักแสน
ครับ ครับ
แต่รอบนี้เนี่ยก็คงจะต้องมีคนเดือดร้อน เพราะดิฉันก็ไม่ได้เชื่อว่าสถานการณ์มันจะจบใน สิบสี่ วัน
ครับ
อย่างที่มีคนบอกปิดเมืองเถอะ
อืม ครับ
สิบสี่ วันนั้น สิบสี่ วันเอาอะไรกินคะเนี่ย